สวัสดีค่ะ ช่องยายน้อยพาทำวันนี้ยายจะพาทุกคนนะคะ มาปลูกฤาษียังไงให้เป็นพุ่มทันทีค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีนะคะ วันนี้ยายใช้เป็นถ่านนะคะรองก้นกระถาง และดินที่ยายผสมก็จะมีแกลบดิบ กับดินนะคะ อัตราส่วน 1:1 ค่ะ นำมาผสมให้เข้ากัน ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นยายก็ใช้ ถ่านนะคะรองก้นกระถางเลยค่ะ ตามด้วยดินที่เราผสมไว้นะคะในอัตราส่วนเท่ากันค่ะ ใส่ดินลงไปให้เต็มกระถางเลยนะคะ อัดให้แน่นใช้มือกดหรือเคาะให้ดินแน่นนิดนึงนะคะ เพื่อจะทำไม่ให้ ต้นกิ่งฤาษีของเราที่ชำลงไปแล้วล้มได้ค่ะ เวลารดน้ำ เราก็จะมาทำการเลือกกิ่งที่จะนำไปปักชำเลยค่ะ กิ่งที่ยายจะนำไปปักชำในวันนี้ยายจะเลือก กิ่งที่มี ขนาด ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นกิ่งที่ไม่อ่อนค่ะ และไม่แก่จนเกินไป หรือที่เรียกง่ายๆก็คือกิ่งที่มีขนาดหนุ่มเป็นหนุ่มสาวนะคะ อยู่ในกลางๆค่ะ ไม่แก่มากและไม่อ่อนมากค่ะ และกิ่งที่ยายเลือก ก็จะมีความยาวที่ ประมาณคืบหนึ่งนะคะ ทำไมยายถึงเลือกกิ่งแบบนี้ เพราะว่า กิ่งที่มีลักษณะแบบนี้เขาจะมีความแข็งแรงมากค่ะ เวลาเราปักชำแล้วเขาจะไม่เหี่ยว ไม่คออ่อนคอพับนะคะ เขาจะมีความแข็งแรง เขาจะอยู่ในสภาพแบบนี้เลยค่ะ พอเราได้ยายได้กิ่งมายายก็จะมาทำการตัด ตกแต่งใบออกบ้างนะคะ เพื่อเป็นการ ที่เราตัดกิ่งตัดใบออกนั้น เพื่อเป็นการที่จะลดการคายน้ำ ตอนที่เราปักชำเขาจะ ไม่ทำให้ใบ เหี่ยวหรือใบ อ่อนเพลียค่ะ และเราจะนำมา ปักชำโดยการที่ จะใช้ไม้ ทิ่มไปก่อนหรือว่าเราจะใช้ฤาษีผสมปักชำลงไปเลยก็ได้ค่ะ เพราะวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายค่ะ เราจะได้มีฤาษีผสมที่เป็นพุ่มเต็มกระถาง ทันทีค่ะ ยายก็จะใช้กิ่งฤาษี ชำลงไปให้เต็มกระถางเลย วันนี้ยายใช้เป็นกระถาง10 นิ้วนะคะ เป็นกระถางขนาดใหญ่เลยค่ะ ก็จะนำ กิ่งฤาษีที่เราเตรียมมาปักชำให้เต็มกระถางเลย ก็จะมีลักษณะแบบนี้ เพียงเท่านี้เราก็ได้ ฤาษีผสมที่ เป็นพุ่มเต็มกระถางสวยงาม เราก็ทำการรดน้ำเลยค่ะ รดน้ำวิธีรดน้ำก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ให้ดินที่ ใช้กิ่งฤาษีปักชำไปให้มีความชุ่มเลยค่ะ จากนั้นก็นำไปวางในที่ร่มที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ มีแสงรำไรก็ได้ค่ะ เราก็ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็จะมี ฤาษีผสมที่สวยงามทันที เลยค่ะ เขาจะไม่โทรมไม่เหี่ยว เขาจะมีสภาพที่สวยงามเป็นพุ่มเลยค่ะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้ และมือใหม่ก็สามารถทำได้ โดยที่ฤาษีผสมของเราจะไม่เหี่ยว จะมี ความแข็งแรง และเจริญเติบโตได้ดีมากค่ะ คือเป็น ฤาษีผสมที่มีใบที่สวยงาม และเป็นไม้มงคล สามารถนำไปตกแต่งบ้านเรือนนำไปประดับบ้านเรือน และยัง นำไปทำเป็นรายได้อาชีพเสริมได้ด้วยนะคะ วิธีการปลูกไม่ยากเลยค่ะ สามารถนำไปทำตามได้ เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆต่อไป สวัสดีค่ะ